ตอนนั้นกูเห็นไอ้เนนมันแบบ เออมันพิมพ์มาดีมันคุยดีด้วยอ่ะมึงรู้ป่าวว่ากูรู้สึกยังไงตอนนั้นอ่ะกูรู้สึกว่ากูถอดนะเว้ย กูรู้สึกว่ากูแบบ กูไม่รู้จะด่าไปทำเหี้ยอะไรอ่ะด่าไปต่อทำไม
มึงพวกกูอะถ้าไม่มีใครมาเปิดพวกกูก่อนพวกกูไม่ด่าแล้วรู้ไหมที่พวกกูเปิดพวกมึงเพราะอะไรมึงไปถามอีแพมมึงไปถามคนที่มึงรวมตัวกันไปด่ามาด่าพวกกูอะ มันเปิดพวกกูก่อน
กูเข้าใจอย่าง เดียวกู
เออแล้วมันเอาหน้าเรียวพวกกูอะไปตั้ง พวกกูเสียหายแล้วมึงรู้ไหมว่าหลักฐานตั้งแต่เริ่มกูสามารถเอาไปฟ้องหมายศาลได้แต่กูไม่เพราะกูแค้นกูจะด่ากูจะตามด่าอยู่เรื่อย
เดียว เดียว มึงฟังกูนะที่กูเข้าใจอะกูเข้าใจมึงอยู่หนึ่งเรื่องเว้ยที่มึงแค้นอ่ะกูไม่แปลกใจเลยว่ามึงจะแค้นอ่ะมึงแค้นเพราะว่ามีคนเอารูปมึงไปตั้งถูกไหม
ๆเออ ใช่แล้วรูปทุกคนมึงกูปกป้องทุกคนไม่ใช่แค่กู
เออ กูก็เลยแบบกูรู้สึกว่ามันแบบ
มันเริ่มก่อนเลยมึงก็เห็น
เออ กูรู้กูก็เห็นแหละ กูก็เลยไม่ห้ามไงคือมึงอยากด่ามึงอยากจะอะไรอ่ะมึงเอาเต็มที่เลย แต่คือถ้าเป็นผู้ชายในโอละเวงอ่ะกูเป็นคนที่แบบเห็นแล้วกูก็ไม่ไปเปิดด่า เพราะกูนึกถึงที่ในมันพิมพ์อย่างนั้นมากับกูอ่ะ กูก็เลยแบบไอ้แค่กูเล่นไอวินดีกว่า
เออมึงจะเล่นใครมึงก็เล่นไปเถอะ แล้วเรื่องเนี้ยมึงบอกกูก็ไม่ได้อะไรหรอกไปบอกไอ้แน่นอนความรู้สึกในใจมึงอะ
ไม่ถ้ามึงจะถามอะไรกูพูดได้แต่กูก็ต้องระวังคำพูดตัวเองอ่ะเพราะว่าอันนี้กูไม่อยากให้แบบ
พวกกู